ว้าวทุกคน สวยงามอะดีทุกคน เป็นสถานีแบบเป็นเฮ็ดสถาปัตยกรรมออกมาแบบ เป็นแบบทรงคือ บัสนั่นเองทุกคนเนาะ มีแบบทุกคนเพิ่นเฮ็ดแบบ เป็นแบบเสาเป็นแบบดินเผาบ่ทุกคนหรือว่าดินอิหยังทุกคน นี่ก็จะคล้ายๆเนาะ แล้วก็จะมีวัตถุ กับสบายดีสบายดีทุกคนสำหรับตอนนี้ศูนย์กะอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าสนามไชยเนาะซึ่งเป็นสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินนั่นเอง สำหรับคลิปนี้ศูนย์กะจะพาทุกคนมาชมภาพบรรยากาศอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าสนามไชยนั่นเองเนาะว่าจะมีความสวยงามสำหรับทุกคน หลายคนอาจจะยังบ่ทันรู้ดอกว่าสถานีสนามไชยมีเป็นแบบ พิพิธภัณฑ์เนาะเอาเป็นว่าก่อนจะมารับชมรับฟังกาอย่าลืม กด ไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องของบ่าวซูนเนาะไปมาเบิ่งกันเลยทุกคน ซูนกะ สัญจรผ่านไปมาเรื่อยๆทุกคนแต่ว่าซูนกะบ่ได้ขึ้นมาเบิ่งเนาะอยู่ที่ ลานชานชาลาลานบนของเพิ่นเป็นแบบนี้นี่เองทุกคนแบบสวยงามมากๆเลย นี่ทุกคน เพิ่นออกแบบเป็นแบบสถาปัตยกรรมแบบ คล้ายๆบัสเนาะ งามแท้ทุกคนงามงาม งามหลายเลย เหมือนเฮาแบบว่าอยู่ได้ ขึ้นมาอยู่วัดนะทุกคนอยู่ในวัด ไปเดี๋ยวเฮา ก็จะเดินออกไปเนาะ เดินออกไปจากชานชาลาเนี่ยทุกคนศูนย์ก็จะไปประตูหนึ่งเนาะออกไปยังมิวเซียมสยามนั่นเอง อยู่ฝั่งนี้ก็จะมีแบบพิพิธภัณฑ์ทุกคนเนาะเดี๋ยวศูนย์กาจะพาทุกคนมาเบิ่งกันว่าจะมีความสวยงามส่ำใดนั่นเอง นี่ทุกคน หลายคนก็อาจจะยังบ่ทันรู้เนาะ ว่ามีแบบนี้อยู่ในสถานีรถไฟฟ้าสนามไชยนั่นเองทุกคนนี่ก็จะมีแบบทุกคนเพิ่นเฮ็ดแบบ เป็นแบบเสาเป็นแบบดินเผาบ่ทุกคนหรือว่าดินอิหยังทุกคน นี่ก็จะคล้ายๆเนาะ แล้วก็จะมีวัตถุเก่าๆอย่างนั้นน่าจะเป็นนี่ก็น่าจะเป็นเศษของ ไฮหยังสักอย่างนี่ทุกคนเนาะ แต่ว่าเพิ่นขุด เฮ็ด สถานีรถไฟเพิ่นก็จะแบบค้นพบเนาะชิ้นส่วน ต่างๆแบบสมัยก่อนนะทุกคนเพิ่นก็จะเก็บไว้เป็นพิพิธภัณฑ์ อีก แลนด์มาร์คหนึ่งเนาะที่แบบมาเที่ยวมาเบิ่งมาชมศึกษากันได้ทุกคนเนาะ นี่ก็จะเป็นบังท้ายวัด ก็จะมีแผนที่ต่างๆมีแบบ แจกัน นี่ทุกคนมันก็จะมีหน้าจอมอนิเตอร์ให้เราเบิ่งในสมัยก่อนอู้ สถานีนี่เจ๋งมากทุกคน นี่ก็จะมีเดี๋ยวศูนย์เบิ่งข้อมูล เพิ่นบ่เขียนบอกว่าทุกคนว่านี่เป็นหยังศูนย์ก็บ่รู้เด้อขอโทษขออภัยหลายเนาะ งามงามแท้ทุกคน ข้างล่างก็จะมีเป็นพื้นดินแบบ ว่างเปล่าทุกคนเพิ่นก็จะเฮ็ดแบบ น่าจะมีหยังสักอย่างทุกคนเนาะเป็นแบบสถานที่ก่อสร้างนั่นก็จะมีวิทยุนั่นเอง มีวิทยุเฉยทุกคน เจ๋งว่ะทุกคน <laughs> สวยงามพร้อมนำ เดี๋ยวเรามาเบิ่งภายในกันก็จะมีหน้าจอมอนิเตอร์เนาะ รัชกาลที่ 5นี่ก็คือเจ้านายย้ายบ้านคืออะไรทุกคน นี่ทุกคนก็จะเป็นพื้นกระจก มีสะพานเป็นกระจกเนาะ ข้ามไปนี่ สามารถรับน้ำหนักได้จักคนทุกคน 20 คนนั่นเอง สามารถรับน้ำหนักได้ 20 คนเนาะ อ๋อ นี่ก็จะเป็นแบบดินเผาอะทุกคน เดี๋ยวเราเดินไปเบิ่งอีก ข้างนี้ก็จะเป็น เรื่องเล่าจากกลุ่ม เรื่องเล่าจากกลุ่มกระดูกงัว กระดูกงัวทุกคน แล้วก็จะมีโถมีแจกัน แล้วก็มีไหอะไรต่างๆมากมายเลย เดี๋ยวเรามาดูหอยกัน ทางนี้ก็จะเป็นหอยทุกคน ไปเดี๋ยวเราเดินมาออกมายังทางขึ้น ทางบันไดเลื่อนเนาะทางขึ้นก็จะมีอีก อย่างหนึ่งที่ เป็นป่าใหญ่ๆเนาะเป็นแบบสถานที่ท่องเที่ยวทุกคน ทองเมืองเก่าท้องเมืองเก่าเที่ยวทางใหม่อ๋อ เมืองเก่าแต่ว่าเที่ยวทางใหม่เนาะทางแบบสะดวกสบายกว่าเก่านี่ก็จะเป็นสถานีอิสรภาพ นี่ก็จะเป็นสถานีสนามไชยสถานีสามยอด สถานีวัดมังกรสถานีหัวลำโพงนั่นเองเนาะ ซึ่งสถานีมังกรเนี่ยก็จะเป็นแหล่งของแบบ คนไทยเชื้อสายจีนเนาะอยู่แบบอย่างหลวงหลายเลย สถานีอิสรภาพก็ใกล้กับวัด สามารถเดินไปวัดอรุณได้ทุกคน ก็จะมีผู้คนมาแบบ มาชมมาเบิ่งมาศึกษาเนาะทุกคนเนาะ วัตถุโบราณ อยู่ที่สนามไชยนั่นเอง เอาล่ะทุกคนเนาะ สำหรับคลิปนี้ศูนย์กะพาทุกคนมาชมภาพบรรยากาศอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินสนามไชยเนาะ ซึ่งเป็นสถานีหนึ่งที่มีความแบบเป็นเอกลักษณ์เนาะ มีแบบร่องรอยแบบวัตถุโบราณสมัยก่อนทุกคนเนาะ ที่เพิ่นสร้างสถานีรถไฟฟ้าแห่งนี้ขึ้นมา เพิ่นก็จะแบบค้นพบชิ้นส่วนของวัตถุต่างๆเนาะ บ่ว่าจะเป็นกระดูกวัว เป็นไห เป็นแจกันต่างๆ เพิ่นกะเอาจะมาแบบตั้งเป็นอยู่ในแบบพิพิธภัณฑ์อีกบ่อนหนึ่งเนาะ อยู่สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินสนามไชย ก็เป็นแบบเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งเนาะ ของแบบสถานีรถไฟนั่นเองทุกคนเนาะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ศูนย์กะจะได้ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะทุกคนเนาะ เอาเป็นว่าคลิปหน้าพบกันใหม่ทุกคน กราบสบายดี สบายดีทุกคนเนาะ คลิปหน้าพบกันใหม่เนาะ บ๊ายบาย